ตื่นนอนตอนเช้าให้อธิษฐานแบบนี้ทุกครั้ง พุทธังชีวิตังเมปูเชมิ ธัมมังชีวิตังเมปูเชมิ สังฆังชีวิตังเมปูเชมิ แล้วอธิษฐานว่าขอให้วันนี้และทุกๆวัน ทุกๆลมหายใจเข้าออก ขอให้ลูกพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ มีธาตุธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ กระแสแห่งพระรัตนตรัยไหลเวียนเข้าออกธาตุขันธ์ลูก ในลมหายใจของลูกอยู่สม่ำเสมอ เพื่อให้ลูกมีสติสัมปชัญญะ มีความสว่างไสวในชีวิต มีบารมี มีบุญ ขอให้เจอแต่เรื่องดีๆ คนดีๆ ปราศจากทุกข์โศกโรคภัย ขอให้ลูกมีเงินเข้ามาเหลือล้น เหลือกิน เหลือใช้ เหลือเก็บ เหลือลงทุน เหลือทำบุญ ขอให้ลูกได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีในพระพุทธศาสนาของพระพุทธองค์ เพื่อให้ลูกได้อุปถากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และทำบุญที่ลูกอยากทำทุกๆอย่าง ขอให้คนที่เข้ามาในชีวิตของลูกจงเป็นคนที่ดี มีบุญมีศีลเสมอกัน สาธุ สาธุ สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ